สวัสดีครับ พบกับผมไอ้เต้าพี่บอมนะครับ จากร้านส้มตำยำแซ่บนัวจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูเกาเหลาไส้กรอกปลาร้านัวๆเริ่มต้นที่ใส่พริกปั่นนะครับ ลูกค้าสั่งเผ็ดกลางใส่ปลาร้า น้ำตาลเคี่ยวครับ แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆเป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว แล้วก็คนให้น้ำมันเข้ากันไปเลยครับ บีบน้ำมะนาว เพิ่มความเปรี้ยวครับผม ซีซาร์บอกเลยว่านัวมาก ปลาร้าร้านผมคือนัวมากครับทุกคน อ่า ใส่ผักชีไปเรื่อย เติมปลาร้านิดหน่อยเพิ่มความนัวครับ ใส่หอมแขก แล้วก็ทีเด็ดเลยครับ ใส่ไส้กรอก แล้วก็คนครับผม ให้น้ำยำมันเข้าเนื้อ เมนูนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนผมได้นะครับ เปิดตั้งแต่ หกโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มนะครับ เป็นไงบ้างครับ น่าทานไหม ขอบคุณมากครับ แล้วพบกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย